ทุกคนสวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับลูกนาค ตัวกลมค่ะ วันนี้เราจะมากินมะพร้าวกะทิกันเนาะซึ่งมะพร้าวกะทิอ่ะมันค่อนข้างหายากมากเนาะหากินยากมาก แล้วก็เผอิญพี่ได้มาได้ได้มาลูกหนึ่งซึ่งมะพร้าวกะทิอะค่ะ มันเป็นมะพร้าวที่เราไม่สามารถแบบว่าปลูกได้ได้ขึ้นมาเองเนาะมันจะเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามะพร้าวกะทิที่พี่ได้มาเนี่ยเนื้อข้างในมันจะฟูเจฟูเจลลี่ขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มปอกกันก่อนเลย ก็ตอนนี้แกะเปลือกกาบมะพร้าวออกหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเฉาะกันเลย มาดูซิว่าเนื้อข้างในของมะพร้าวกะทิอะค่ะ มันเป็นยังไงบ้างเนาะว่า จะเนื้อฟูแค่ไหนเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยกินเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเนื้อข้างในมันนะคะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ย โอ้โหดูนี่ดูเนื้อมันนี่ โอ้ย ฉ่ำมากฟูมากทุกคน ดูนี่ เป็นไงดูเนี่ยน้ำ อันนี้เขาเอาไปทำขนมก็ได้นะหรือกินสดๆแบบนี้ก็ได้วันนี้เดี๋ยวจะมากินกับน้ำตาลนะ อืมเป็นไง ก็จากที่เฉาะมาแล้วเนาะโอ้โหเนี่ย เนื้อฟูน่ากินมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยก็วันนี้ก็จะมาชิมกับมีน้ำตาลทรายเนาะแล้วก็ชิมกับน้ำตาลปี๊บจ้ะมาเลย เดี๋ยวลองชิมเนื้อมันก่อนลองชิมแบบว่า ความมันของน้ำมะพร้าวก่อน มันมัน มันมันเหมือนเรากินแบบว่าพวกเยลลี่เลยอะค่ะ นี่เนาะ นี่โอ้ มามา หวานมันมาก เดี๋ยวลองกินกับน้ำตาลปี๊บดู อืม ดี หวานหอม อร่อย กินกับน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายมาคลุกนะ เอาหมดเลย มาคลุกในน้ำเนี่ย อืม ดูดิ เยิ้มๆ หวานมัน อืม อ่า นี่ มา อืม อร่อยมาก เนื้อฟูนุ่ม แล้วก็ก่อนที่ ก่อนที่พี่จะเอามาเฉาะค่ะ แช่ในตู้เย็นเอาไว้ มันก็เลยมีความ เอ่อ ความเย็น เย็นด้วย หวานด้วย หอมด้วย ความมันด้วย นัวมาก เดี๋ยวเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเอาทั้งน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บไปคลุกเลย โอ้ อันนี้ อันนี้แบบว่าได้มานี่แบบถูกใจมากอะ ตอนแรกก็กังวลอยู่ว่ามันจะเป็นมะพร้าว มันจะเป็นกะทิแค่ไหนอย่างเงี้ย โอ้ พอเปิดมาแบบ อืม ง่าย <laughs> ถูกใจ เนื้อข้างมันก็ พอ เนื้อข้างมันก็นุ่มมากไม่แข็งเลยอ่ะ อืม ก็วันนี้นะ ก็มากินมะพร้าวกะทิ หมดไปเกือบครึ่งลูกเลย คืออร่อยมาก หวาน หวานหอมเนาะ ปกติถึงเรายังจะไม่ใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายไปอะ มันก็ทั้งหวานทั้งหอมอยู่แล้ว พอเราใส่เข้าไปมันก็ยิ่งแบบว่ากลมกล่อมมากขึ้นนะคะ อืม แบบถูกใจมาก ถ้าปกติเขาเอามากินแบบว่าเอาไปทำเป็นขนมหรือเอามากินแบบ ธรรมดาแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ก่อนเอาไปกินอ่ะ ก็เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน มันก็จะแบบว่าอร่อยมากขึ้นไปอีกเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ